สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่อง มอน เค XD นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชา ทุกคนดูเงินผมดิ เออ คือมีงบแสนหนึ่งอะครับก็จะมาโชว์ คือตอนนี้ก็น่าจะ ตีหนึ่งสามสิบหกละคนออนก็ โอ้สามร้อยสามสิบสี่คน ออนเอาน้ำเพี้ยอะไร โอเค ก็เห็นคลิปนึงอะผมไปเห็นอะแบบไปทำกระจกมาไง ก็เห็นคลิปนึงแบบเอ้ยเขาไปสุ่มกาชา แล้วแบบอยากลองบ้างว่ามันจะอะไรเงี้ยก็ดูงบไอ้เหี้ยเป็นแสนหนึ่งพอดี เออ ขอจัดนะ ไปห้าอันก่อนห้าชิ้นก่อน แบบสายฟรีนะ ก็คือไม่จนไงยังไม่มีแคสละ ตังค์หมด เอาเอ่ม ก็เมื่อกี้ซื้อกาชาสายฟรีก็ต้องอยู่ของสายฟรีดิ กดคุย มา ลองดูดิ มันมีอะไรให้น่าตกใจวะ โอ้ เงินสองพันไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมมันเกินอย่างวะเนี่ย เอ้ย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 โอ้ยอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ปึ้ง โอ้ โอ้ย แม่งไม่น่าจะได้ของดีแล้วสัส เอ้ย โอ้ยแล้ว ในคลิปนี้ไม่ควายไม่จบไปอ่ะแบบจบเลยอ่ะเอ้ย โอ้ โหยเอ้ย เดี๋ยวแปดหมื่นนี่ครับ มา เอาของพันแล้วเนี่ยสิบเอ็ดกล่อง ดูตังค์ดิ แม่งช่างเขาก็สุ่มได้อ่ะไป ปั๊บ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 ไปดิปึ๊บปึ๊บโหยเอ้ย ไอ้เหี้ยขอเถอะ โอ้ย มันต้องเต้นครับ มันต้องเต้นไอ้เหี้ยมันต้องเต้นไอ้สัสไม่เต้นไม่ได้อ่ะเออท่านนี้จะไปเต้นเสร็จมาต่อ ปึ้ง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  โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย หมดแล้วจริงๆไอ้เหี้ย อย่างน้อยก็อันในนึงให้กูก็ได้อะ อุ้ย เพชรสองก้อน เอ้ย เฮ้ยมาไอ้เหี้ย คุ้มปะวะเหี้ย แสนเอ็ดกับเพชรสองก้อนคุ้มปะ ในเพชรสองก้อนไอ้เหี้ย เออเพชรอีกดิ โอ้โหแจ็คพอตอีกดิ เอาใหม่รอบสุดท้าย หมด หมดจริง
Nope.
อ๋อ อีกสักสองรอบเป็นไรวะ
Nope.
เออ อีกสามรอบอ่ะ มาปลดแล้วเฮียพอ เฮียไปแปดพันเลยหมดจริงไอ้เฮียรอบเนี้ย เหลือแปดพัน สองรอบสุดท้ายฮะ มาเฮ้อะ ถือว่าเป็นคลิปแรกของกู ถือว่ากูก็ได้อะไรดีๆหน่อยเฮ้อะ ปิ้ง โอ้ ซ้าย จบพอ กูเลิกเลยเฮีย โอ้ย ควาย